แตะมันโฟกัสก่อน แตะแตะมันมันโฟกัส อ่า
อืมสายลุงค่ะ เห็นไหมคะ สายลุงเด้อพี่น้องเด้อโอ้ ไปจดใส่นอสายลุงเนาะกลับมาที่เก่านี่ล่ะ สายลุงค่ะ ลุงกินน้ำเด้อ ลุงมีเกล็ดสีเด้อพี่น้องจำได้บ่มีสีอย่างแน่
ตรง อ่า ตกเว้นช่วงเมื่อกี้เนาะช่วง
<laughs> โอ้ยงามงามค่ะพี่น้อง
เจ้าบ่
สวยๆกันค่ะ ลุงลุงค่ะ
เจ้าบ่ถามข้อยบ่ว่ามีสีหยังแหน่
มีสีอย่างแน่
ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
แม่นบ่
ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงโอ้เพิ่นสอนมาอยู่ปสอง
ม่วงข้ามน้ำเงิน
ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
สวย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 เนาะ
อืมสวยๆ
สวย เห็นบ่เห็นไหมน่ะ
เสาบ่สวยบ่
นะ
เสาไฟ
อ่าบ่แม่นเห็นบ่น่ะ
โอ้ลุงลุงโอ
ลุงลุงกิน้น้ำบ่น่ะ
โอ้นึกว่ามันเสาไฟ
โอ้เอาเอาเว้าไหมเว้าไหมมีสีอย่างแน่
โอ้เพิ่นจำได้เบิดแล้ว
เว้าไหม
ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
โอ้เก่งมากเก่งมาก
ถามนี่ถามนี่ถามกูรู
เออตามกูรูโอเคโอเคกูรูอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เออโอเคแล้วนะกูรู
<laughs>
งามนะพี่น้องเนาะอย่าไปนั่งน้ำเนี่ย
เออ โอ้
โอ้ยน้องพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง งามมีหลีแล้วนะเนาะ
นึกว่ามันท่วงเสาเนาะ
บ่แม่
โอ้ย
น อันลุงกินน้ำเห็นบ่น่ะ
อืมอืม
อืมอืมอันน่ะเห็นบ่
เออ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 
ตานเห็นบ่
ละ
โอ้ งามอีหลีว่ะเอาไหมเอาไหมสีหยังแน่
อืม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 เอาละเอาละเบิ่งอยากไล่แล้ว
บ่ เอาแค่นี้บ่
เออเออเออ
เอาจักสองนาทีกันนะพี่น้อง
โอ้
พี่น้องมาที่หลังอาจจะบ่เห็น โอ้เนาะ งามอีหลีเด้อพี่น้อง
โอ้ มีตอดดังเลยเด้
งามอีหลี <laughs> งามอีหลีตัวละเนาะ โอ้ยงามงามพี่น้อง เพิ่นกำลังสิเฮ็ด อ่าหลังคาพอดีเลยเนาะพี่น้องเห็นมัน พอดี มาหลายๆหม่องหลายๆที่เนาะค่ะเนาะ ไปหลายหลายหม่องเราก็เห็นหลายที่เฮ็ดไปหลายที่เราก็เห็นหลายหม่องเลยพี่น้อง โฟกัสหม่องเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เนี่ยลุงกินน้ำ มีจักสีพี่น้อง ใครรู้บอกกันเด้อขอจบซ้ำคลิปซ้ำนี่แหละค่ะขอบคุณค่ะ